สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือ คอยแอร์ล้มนะครับเพื่อนๆ แบบนี้นะครับ เพราะว่าผู้รับเหมาเขาเคลื่อนย้ายแล้วน่าจะวางทับกันครับ เราจะทำแบบไหนให้มันตรงครับเพื่อนๆ มีวิธีครับ นี่ครับ โดยใช้ แปรงสีฟันเก่าๆหนึ่งอันนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆเราก็ใช้แปรงลูดแบบนี้นะครับนี่ครับค่อยๆลูดครับ สังเกตดูนะครับ จากที่ แบบว่าไม่ค่อยตรงมันก็จะเริ่มตรงๆครับเพื่อนๆเราก็จะทำแบบนี้นะครับไปเรื่อยๆครับ นี่ครับใช้ นี่ครับ ใช้แปรงสีฟันครับค่อยๆดัดๆให้ ลูดๆแบบนี้ครับ ทำไปเรื่อยๆครับเพื่อนๆ เดี๋ยวสักพักก็จะตรงครับ ผู้รับเหมาเคลื่อนย้ายไม่ดีครับก็เลยต้องมานั่ง ถูๆแบบนี้ครับ นี่ครับอันนี้เบี้ยวๆนะครับเดี๋ยวเราก็ถูๆอย่างนี้เดี๋ยวก็จะตรงแล้วเห็นไหม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับ